คุณครูเปิดประทุนเปียโนเหรอ
เสีย เร็วมากอ่ะ เหมือนเหรอ เหมือนตรงไหน เหมือน
มาก
เหมือนตรงไหน หุ่นก็ไม่ได้ดี
ใครว่าน้องหมูเหมือน
เหมือนไหม
เหมือนอะไร
เหมือนนางเอก AV อ่ะ
อะไรนะ
นางเอก
เหมือนอะไรนะ
นางเอก AV
มันคืออะไร
แหมแบลสุด ที่แสนดี เธอที่มอง กินโรตีอ่ะ
นี่อะไรวะโรตี โรตี
เฮ้ย
ต้องกินไก่แล้วพี่เทม
เฮ้ย
แอกกัน
อะไร
มาผมถูกไหม
มันก็ใหญ่กว่าขาเด็กเยอะเลย
ไก่แช่เหล้าใช่ไหม
เตรียม
สิ่งท่านไหน
โรตี
Are you ready? One, two, three.